สวัสดีสมาชิกเพื่อน ทุกท่าน 1,959 ท่าน เพื่อนสมาชิกยายนะ เราจะมาคุย กันให้ทันกระแสสังคม ในยุคปัจจุบันที่โซเชียล มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต <laughs> หรือว่าหาเงินจากโซเชียล ทางอินเทอร์เน็ต มีความซื่อสัตย์ ต้องมีความซื่อสัตย์กัน แล้วก็จริงใจต่อกันเนาะในหมู่มิตรสหาย ยายถือว่าเป็นมิตรสหาย สายธรรมของยายเลยนะ เพราะว่า ทุกคนที่กดเข้ามา กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มาดูยายเนี่ย ถือว่า ให้เกียรติยาย ยายขอบพระคุณมากจริงๆทุกคน ลายายเป็นฆราวาส ยายเป็นอุบาสิกา เนาะ ยายเป็นคนไทย อยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศไทย Matza from Thailand ยาย เป็นคนที่ ตื่นรู้ ทัน กระแสกรรม ของเจ้าของ คนตื่นรู้ กระแสธรรม ตอนนี้ ฆราวาสสอนธรรม ได้ไหม คุยได้ไหม <coughs> I love you ฆราวาสสอนธรรม ตอนนี้กระแสมาแรงนะ พุทธศาสนาคนที่จ้องจะทำลายล้างเนี่ยมีเยอะ การทำลายประเทศชาติด้วย ทำลายระบอบประชาธิปไตย ทำลาย ระบบ พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข ทำลาย ศาสนาประจำชาติ พุทธศาสนา ทำลายจิตวิญญาณของคนไทย ทำลายจิตสำนึก ทำลายคุณธรรม จริยธรรม ในตัวตนของเจ้าของ มีเยอะ หลายคนไม่รู้ หลายคนขาดสติ หลายคนยั้งคิด ตอนนี้ อาจารย์เบียร์ ช่องแกอะไรนะคนตื่นธรรม ถือว่าแกนี่ ยอมสละตัวเองยอมสละ จิตวิญญาณ ของตัวเองเพื่อที่จะเอากระโถนมาตีปาก กระโถนนี่เป็นของต่ำนะกระโถนท้องพระโรงกระโถนนี่เป็นของต่ำทำให้กระแสตื่นตัว คนที่ หลงงมงายขาดสติยั้งคิด คนที่เอาของต่ำมาไว้สูง นี่คือ ที่เห็นนะ เอาของต่ำมาอยู่สูงเอาของสูงมาลงต่ำไม่นับถือ ไม่ให้เกียรติดูหมิ่นดูแคลน บรรพบุรุษสถาบัน ทำลายเพื่อผลประโยชน์ ของเจ้าของของตัวเอง ถามว่าฆราวาสสอนธรรมได้ไหมได้ ได้ พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือคน ที่ละแล้วซึ่งกิเลส ถึงได้โกนหัว ใส่ ผ้าสามผืน ผ้าสามผืนคือคนที่ละแล้ว แต่ถ้ายังมี จริต ที่ออกมาเพ่นพ่านกันบนโซเชียล เนาะ มันเป็นอะไรที่อาจารย์เบียร์นี่ตอบตามคัมภีร์ไบเบิลนะ อาจารย์แกเคยเป็น ผู้นำแกะ ยายก็เคยศึกษานะคนเราต้องศึกษาทุกศาสนา ยายเคยศึกษาเคยเป็นแมทธิว เคยศึกษาเคยเรียนรู้แต่ยายไม่เคย เปลี่ยนศาสนา อาจารย์เบียร์เขาเป็นคนที่เคยเป็นผู้นำฝูงแกะมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ แล้วเขามา คุยเรื่องพระพุทธเจ้า คุยเรื่องพุทธศาสนา เขาคุยตามพุทธวจนะตามพระไตรปิฎกตามหนังสือเป๊ะๆเพราะฉะนั้นมีคำถามมีคำตอบ มีปุจฉาวิสัชนาไปถามเขาเขาจะมีคำตอบให้ ดีมาก รู้ป่ะ แล้วคนที่มี ความรู้อย่ากลาง อย่ากลาง ฟัง หูฟังตาฟังจิตฟังมีสำนึก ฟัง ในคำพูด รู้ป่ะ พระจริตพระก็คือจริตพระ คนเหมือนกัน รู้เหมือนกัน แต่จะรู้ซึ้งแค่ไหนอยู่ที่จิต กุศล จิตที่เป็นกุศล จิตสะอาด โบราณ ประเพณีโบราณ คำโบราณ โหราศาสตร์ การ ดูหมอ การทำนายดวง การ เดินตามดวง การดูฤกษ์ดูชัยของพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดูน้ำขึ้นน้ำลง มันมีประวัติและที่มาที่ไป จิตวิญญาณ มันมีจริง ฉะนั้นฆราวาส สอนธรรมได้ไหม ได้ คุยกัน คุยกันเพื่อหาทางออก ทางที่ดีขึ้น นะ ความยุติธรรม ทนายก็ต้องฟัง ทนายก็มีทนายโจทก์ทนายจำเลย ศาล เป็นผู้ตัดสิน อย่ากลางให้มาก อย่าเอาจริตตัวเองมาให้เกิน อึกอักก็จะฟ้อง อึกอักก็จะฟ้อง เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ทำไมถึงมีคำนี้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก พุทธเจ้า เดินตามเสด็จพ่อรัชกาลที่9 ฉันเกิดในรัชกาลที่9 สืบสานประเพณีต่อยอดคุณธรรมจริยธรรมจิตสำนึก ฆราวาส อุบาสิกา ประสบการณ์ Matza kl ชอบอาจารย์เบียร์นะ แต่ไม่ชอบกระโถนอาจารย์เบียร์นะเวลา แต่เห็นคลิปอาจารย์เบียร์กินด้วยแก้วกาไก่แล้ว ชอบนะ ชอบสุดยอด ขอให้คนไปเสวนากับท่านนะ จะได้ โต้วาทีกัน ได้ดี เนาะเอาพระไตรปิฎกมาคุยกัน <coughs> คนรุ่นใหม่จะได้รู้ โอ๊ยพูดไม่ได้แล้ว ขอโทษ ลาละจ้าสวัสดีค่ะ Matza kl นกแก้วตัวเลิฟ สาธุธรรม เจริญในธรรมกันทุกคน สมาชิกยาย 2,000 ท่าน